ข่าวดีมาบอกที่เราจะได้โค้ดฟรีๆนะครับในวันอัปเดตที่ถึงนี้นั่นเองนะ โอเคนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีน้องๆเด็กไทยบุญนารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees Channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เราอยู่ในส่วนเกม Roblox Map Grow a Garden นั่นเองนะครับในส่วนคลิปนี้ก็ห่างหายกันไปนานนะครับเป็นเดือนเลยนะเพราะว่าพี่ไม่ค่อยมีเวลานั่นเองนะวันนี้เนี่ยมีข่าวดีมาบอกนะครับก็คือคลิปนี้เนี่ยไม่ได้มาแจกโค้ดอะไรนะแต่ว่ามาอัปเดตข่าวสารที่เราจะได้โค้ดฟรีๆนะครับในวันอัปเดตที่ถึงนี้นั่นเองนะครับจะมีรายละเอียดอะไรบ้างนะครับก็คืออันนี้เป็นข้อมูลจริงนะครับจากแอดมินเจนเดลเลยนั่นเองนะครับเดี๋ยวพี่พามาดูเนาะก็คือเขาพูดไว้ใน TikTok นั่นเองนะครับตอนนี้พี่ ดูคลิปมาแล้วแล้วก็จะพามาดูคลิปกันว่ามีอะไรกันเข้ามาใหม่กันบ้างนั่นเองในวันเสาร์ที่จะอัปเดตเร็วๆนี้นั่นเองนะครับก่อนรับชมคลิปนี้อย่าลืมนะครับพี่มีกิจกรรมมาฝากน้องสำหรับใครที่ได้แล็กคูณฟรีๆนะครับสำหรับแล็กคูณตัวนี้นะครับบอกเลยว่า buff โคตรโหดสถานะโคตรตึงใครอยากได้ฟรีๆอย่าลืมคอมเมนต์ชื่อเล่นชื่อ Facebook สิ่งที่อยากได้กดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวพี่มาสุ่มแจกให้แล้วกันเนาะในส่วนนี้นั่นเองนะครับทีนี้มาเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับสำหรับอัปเดตที่กำลังที่จะมาถึงนี้นั่นเองนะครับในส่วนเรื่องของโค้ดนะครับโค้ดเนี่ยใส่ตรงไหนนะครับโค้ดก็คือเราสามารถใส่ตรงที่ตั้งค่าได้เลยตรงนี้ ถ้าเรากดฟันเฟืองมาแล้วนะครับตรงนี้เห็นไหมนะครับถ้าเรากดฟันเฟืองมาแล้วก็คือมันจะมีรายละเอียดตรงนี้ตรง setting นะครับก็จะมี Master Audio สำหรับเสียงมี Music มี Sound Effect นะครับพวกนี้ต่างๆมีไอคอนนะครับมี gift ระบบ gift แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็น Redeem Code นั่นเองนะครับก็จะเป็นการใส่โค้ดนะครับตรงนี้เนี่ยก็คือทางตัวเกมเนี่ยไม่ได้แจกมานานแล้วไม่ได้อัปเดตมานานแล้วแต่อัปเดตที่จะถึงนี้หรือว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับมาแน่นอนอันนี้พี่ยืนยันจากแอดมินนะครับอันนี้ไม่ได้พูดขึ้นมาเองนะครับแต่ว่ายืนยันจากแอดมินที่พี่จะเปิดให้ดูต่อไปนี้นั่นเองนะครับมาเราไปดูกันดีกว่านะว่าแอดมินเนี่ยเขาพูดว่าอะไรกันบ้างในส่วนอัปเดตที่จะมาถึงวันเสาร์นี่เองไปดูกันเลยนะครับผม โอเคนะครับตอนนี้พี่พาตัดมาที่คลิปจาก TikTok นะครับของแอดมินจันเดลจินเดลจันเดล ชื่ออะไรก็ชื่อจะนะครับก็ประมาณนี้สำหรับแอดมินก็จะเป็นคลิปที่เขาลงใน TikTok นะพี่ก็ดาวน์โหลดมาอันนี้ต้องขออนุญาตเจ้าของช่องกันด้วยแล้วกันนะครับก็คือตอนนี้พี่โหลดมาแล้วก็ใส่ซับไตเติลเป็นภาษาอังกฤษนะครับให้ดูกันว่าแอดมินเขาพูดว่าอะไรกันบ้างมาเราไปดูกันนะครับผม
Up everybody? It's Jandal here from Grow a Garden. Go, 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 go. This weekend on Grow a Garden, I'm going to be doing an update.
เขาบอกว่าอัปเดตเร็วนี้จะมีอะไรครับไปดูครับผมนะ
I'm going to be adding a new code.
นี่ครับผมเขาบอกว่าจะมีโค้ดมาใหม่แล้วก็จะมีโค้ดมาแจกในเกมมันเองนะครับแต่ไม่รู้ว่าโค้ดนี้เนี่ยจะได้อะไรนะครับจะได้เป็นพวก เป็นเงินหรือว่าเป็นผลไม้ใหม่หรือว่าจะเป็นทางด้านของสัตว์เลี้ยงอันนี้ต้องรอดูนะครับพี่ก็ยังไม่รู้เลยว่าโค้ดใหม่เนี่ยใส่แล้วจะได้อะไรเองเดี๋ยวพี่มาอัปเดตให้วันเสาร์3 ทุ่มแล้วกันเนาะในส่วนนี้นั่นเองนะครับผมแล้วก็
And I'm going to be adding a new Zen update.
ก็จะมีอีเวนต์นะครับอีเวนต์เซนอัปเดตนะครับอีเวนต์เซนเป็นแบบไหนมาอันนี้พี่ตัดจบเลยแล้วกันเนาะเพราะว่ามีคลิปประมาณนี้แหละนะครับก็คืออีเวนต์เซนเนี่ยจะอยู่ในส่วนหน้าของเกม
Okay.
Roblox นะครับในส่วน map Grow a Garden นะครับถ้าอยู่หน้าแรกก็จะเป็นแบบนี้อันนี้พี่เปิดใน PC หรือว่าในคอมเนาะอันนี้หน้าแรกใช่ไหมนี่ครับแล้วเลื่อนลงมามันจะอยู่ด้านล่างแบบนี้นี่ครับก็จะเป็นเซนอีเวนต์นั่นเองนะเดี๋ยวพี่อ่านรายละเอียดให้ฟังแล้วกันตอนนี้พี่กดแปลภาษามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือจะอัปเดตกิจกรรมเซนเนี่ยวันที่ 19 วันเสาร์เนาะเวลา3 ทุ่มนะครับก็คือทุกอาทิตย์แหละนะวันเสาร์เนี่ยเขาจะอัปเดต3 ทุ่มนั่นเองนะครับทีนี้เรามาดูรายละเอียดหรือว่าคำอธิบาย description ตรงนี้นะเพราะว่าสงบและรวบรวมการอัปเดตนี้นำกิจกรรมเซนจำกัดเวลานะครับก็คือจะมีเวลาจำกัดเนาะนะครับแล้วก็เต็มไปด้วยเนื้อหามากมายนะเพื่อสำรวจและเพลิดเพลินนะครับสำรวจและมีส่วนร่วมในอีเวนต์เซนปลดล็อกเมล็ดพันธุ์ใหม่มาแน่นอนสำหรับเมล็ดพันธุ์ใหม่นะครับแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นเมล็ดพันธุ์อะไรต้องรอดูในวันอัปเดตนั่นเองนะครับผมแล้วก็มีสัตว์เลี้ยงที่มีธีมเงียบสงบอันนี้ก็น่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงใหม่เหมือนกันนะครับแล้วก็เป็นเขาบอกว่าอะไรเงียบสงบอันนี้ก็ต้องมาเดากันว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงอะไรนะสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วก็จะมีคุณลักษณะใหม่ตรงนี้นะครับแล้วก็มีสภาพอากาศของผู้ดูแลระบบที่เจ๋งเฮ้ยเอาดีนะครับแล้วก็อื่นๆอีกเยอะแยะมากมาย อัปเดตคำอธิบายมีประมาณนี้นะครับแล้วก็พี่เนี่ยจะมาถามน้องๆว่าวันอัปเดตเนี่ยจะมีผู้เล่นนะครับรออัปเดตเนี่ยกี่ 20 ล้านคนนะครับเรามาเดากันดีกว่านะครับหรือว่าจะไม่ถึงหรือว่าจะถึงนะต้องรอดูนะครับเรามาทายกันเล่นกันดีกว่านะครับแล้วก็สำหรับใครที่สนใจนะครับสนใจไก่ map Grow a Garden บอกเลยว่าพี่มีเว็บแนะนำนะสปอนเซอร์เข้าหน่อยแล้วกันนะสำหรับใครที่สนใจนี่เลยครับผมสำหรับไก่ map Grow a Garden ไม่ว่าจะเป็นไก่ผลโบนผมผลใหญ่นะครับหรือว่าจะเป็นผล honey ผล candy นะครับมีหมดนะจะเป็นสัตว์เลี้ยงแรคคูนนะมีหมดแมงปอดิสโก้ปลาหมึกนะทีเล็กมีเยอะแยะมากมายเลยครับใครอยากได้เนี่ยเดี๋ยวพี่จะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมตอนนี้เขามีขายไม่ว่าจะเป็นในเว็บไซต์ Lazada TikTok Shopee มีหมดครบเต็มระบบนะครับใครได้ก็สามารถไปจัดกันได้เลยนะครับสำหรับเว็บ Red Shop นั่นเองเว็บนี้บอกเลยว่าการันตีความปลอดภัยแน่นอน 100% การันตีจากช่องพี่ได้เลยนะครับผม โอเคนะครับก็เป็นไงกันบ้างนะครับผมสำหรับเรื่องของการอัปเดตโค้ดใหม่นะครับแล้วก็ระบบไม่ใช่ระบบเลยระบบโค้ดมาเรียบร้อยแล้วแหละนะครับแต่ว่าจะเป็นโค้ดใหม่ที่แอดมินจะมาแจกให้ในส่วนอัปเดตที่จะถึงนี้นั่นเองบอกเลยว่าโคตรเซอร์ไพรส์นะครับผมพี่ก็รอเหมือนกันรอมานานนะครับเพราะว่าส่วนมากพี่เนี่ยจะทำ คอนเทนต์แจกโค้ดส่วนใหญ่นะครับเหมือน map อะไรวะ map เบสบอลนะครับช่วงนั้นก็คือฮิตเลยพี่ก็แจกโค้ด การเข้าถึงยอดวิวก็ดีนะครับการตอบรับก็ดีนะครับคลิปนี้เนี่ยโค้ดกลับมาแล้วนะครับพี่ก็เลยมาทำกิจกรรม แล้วก็มาทำคอนเทนต์แจกโค้ดที่แอดมินแจกมานั่นเองนะครับผมเดี๋ยวจะมาสอนใส่แล้วก็ มาดูกันว่าโค้ดจะได้อะไรนั่นเองนะครับก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับไว้เจอกันตอนอัปเดตนะครับอัปเดตปุ๊บพี่จะลงคลิปทันทีเลยในส่วนโค้ดใหม่นะก็อย่าลืมกดติดตามช่องพี่ไว้ได้เลยนะครับก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันสำหรับคลิปนี้ลาตัวไปก่อนนะครับกล่าวคำว่าสวัสดีครับ